ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้องหรือต่างประเทศมื้อนี้กะ มาพบพ้อกับช่องสาวกื่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวกื่มกะถาน้องมะนาวเนาะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นขึ้นมาหาสาวกื่มมาเอายากินแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ได้อีสังแหน่บุมันหลายอย่าง เดี๋ยวสิมาให้น้องมะนาวเพิ่นเนาะ สบายดีน้องมะนาว มันยังงบหน่อยเนาะหึ ย่างขึ้นมาเองบ่นี่
ย่างขึ้นมาเอง
เอาหูย ย่างแต่ผู้ประมาณ 2-3 หลักเนาะพี่น้อง เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่
ไปกินแต่น้ำได้เลย
จนหอบเนาะ ไปกดน้ำ ไปกดน้ำไหมเนาะ ไหนเอื้อยมะนาวกินลูกเอาไว้
กดเองก็ได้อะ
ไปกดเอาไป เดี๋ยวอยู่โต๊ะ ไปเอามากินไป เดี๋ยวน้ำไดโนเสาร์นี่นะ เนี่ย เนี่ย
ไหน
นี่ นี่ นี่
น้ำนี่
เออ กดน้ำไปบ่ นี่ข้างๆนะ เออ กินโลดนะ เออ โหดหิวน้ำ มานั่ง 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 สิสัมภาษณ์ มานั่งลง
เดี๋ยวไม่ใช่ไหน
เจาะมาแถมลูกค้า เอามาเกี่ยง
จ้ะ
อย่าเฝ้ากิน พาสิถามนี่ ใส่ถุงก่อน พุงบักใหญ่หนึ่งเนาะ บ้านเขียนในคลิปทุกคำว่าเจ้าผิดกัน สะบ่ ผิดกันกับแม่สะบ่ เป็นหยัง
เอาแม่เขาตีนเตะ ปลุกเขาไปหน้าน่ะ
เออ เป็นหยังคือตีนเตะ ว่ามาเบิ่งเหตุผล
ตีนเตะให้เขาไปหน้า
บ่ลุกสะบ่ หรือจังใด โตขี้คร้านลุกสะบ่
เออ ลุกอะ เขาบอกบ่อยากไปหน้าเขาว่า
เป็นโตคือบ่อยากไป ไปพังดู โตคือบ่อยากไป ไปนะ
เขาเมื่อยเด้
เมื่อย
เมื่อยย่างช่อย่างไป แบบไข้แบบเมื่อยนะ
เป็นไข้บ่หรือจังใด
เป็นไข้ เมื่อย มันเมื่อยเขาชื่อได้
เนี่ย เป็นไข้เมื่อยกับโตก็บอกว่าเป็นไข้เมื่อย โตปะสิ คือว่าตู้คำว่าเจ้าฮ้ายแม่ แต่บ่รู้จังได๋ ข้อยก็บ่จัก เห็นในคลิป บ่ได้ฮ้ายล่ะว่า
บ่ บ่ได้ฮ้ายแล้ว
หาแต่ว่าเจ้าไข้เจ้าเมื่อย เป็นได้ไข้แน่ล่ะบ่
ไข้แน่แล้ว
ไข้แน่แหละ
กินยาแล้วก็มีเตียงนอน เป็นยานี่บ่เนาะ
กินยาหยัง
กินยาเจ้าเอามานะ กินได้ก็ไม่เตียงนอนนะ ก็มื้อใดเขากินคู่มื้อเนาะ บ่ได้ลองขาดเบิ่ง อันว่าพอหากันโทรมาอันนั้นนะ ไอ้เขียนแล้วบอกนี่นะ แล้วว่า ยากินได้ยานี่แล้วว่า ยากินได้แค่เนาะ
บ่ได้ ยาเจ้าได้ใส่โซ่แล้วแหละ นอกจากข้อยต้องไปหาหมอ และข้อยต้องถามหมอก่อนว่า หมอ ยานี่กินแล้วมันอยากนอน มันง่วงแฮง และลดตัวใดลงบ่ หรือตัวใดบ่ ต้องถามหมอ ปรึกษาหมอเด้ บ่เฮาสิว่าทันได้ทัน บ่สิว่าทันได้ทันอันเลิกได้ อันเอามาให้ดูพลอยนะ ไม่ใช่ว่าทันได้ทันยาเนาะ ยาโรคประสาท คน เห็นว่าตัวเองเคยใส่โซ่ บ่ได้เคย เคยพอแฮงเลย เคยบ่กินยาตะกี้นะ ก็ยังป่วง ก็ยังใส่โซ่ใส่หยัง เว้าบ่จักความขอความคน ตาลุกตาลาง โตสิยาใช่บ่ บ่ได้นั่นเด้ บ่ได้ยา บ่ได้ได้เด้
โย ยาแม่หั่นน่ะ
ว่าบัดละว่ายาผู้ดีเด้ คันเป็นหยังมาบัดนี้บ่ได้ลำไรเด้บัดนี้เราว่า ปะให้เป็นได้บัดนี้บ่ได้ซอยได้เราว่า ยาโลโลเลเล ขนาดคนไทยเขาก็ยังต้องฟังความหมอ กินตามหมอสั่งเด้ แม่นสิว่าคิดจากยาละยาซั่นสิ เพื่อสิว่า เพื่อสิเซา เพื่อสิหาย มันง่ายเด้ เพื่อจะสิปัวได้ส่ำนี้ เรื่องยานี่ เรื่องยาเด้อสิเว้า เขากินให้เจ้าง่วง พอเจ้าบ่กินง่วง เจ้าสิไปโลโลเลเล เจ้าสิไปหั่นไปนี่ เจ้าสิไปลิ้น ถ้าเจ้าบ่กินยานะ เจ้าบ่อยากง่วง เจ้าอยากไปบ่
มื้อนี้อยู่เฮือนตู้คำมื้อนี้
ฮะ
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เฮือนตู้คำ
ไผแกง
เมียเราแกง
ตู้คำอยู่บ่
อยู่
อยู่
บ่ได้ เราออกไปบ้าน บ้านสว่างบัด
ไปไส
หาถ่ายคลิป
ตู้คำฮะ เออ แล้วบ่ได้กลับไปส่งอ้ายฮักนำตู้ซิดบ่
บ่ เราบ่ได้ไป
อันพ่อฮัก พ่อฮักเพิ่นเมือเด้มื้อนี้เนาะ อ้ายฮักเพิ่นเมือมื้อนี้เด้
เมือมื้อนี้ติ
แม่น เมืออเมริกามื้อนี้ อย่าว่าเพิ่นไปนำอ้าย นำตู้ซิดเพิ่นบ่ได้ไปเนาะ ว่าน้องมะนาวฮ้ายกับแม่ว่า ฮ้ายหยัง บ่ได้เบิ่งคลิปจบดอก แต่ยินแต่บอกคำว่า ยากินมันมียาตัวไหนเนี่ยก็เดี๋ยวนี้กินจักเทื่อเดี๋ยวนี้
สามเม็ดตอนแรกอะ เจ้าสองเม็ด
มันยังตอนแรกยังคือว่าสามเม็ด
สาม สามถึงมีเดืองนะ
เม็ดเหลืองตัวใด
เม็ดเหลือง
เม็ดเหลืองตัวใด
เหลืองตัวเจ้าให้ให้มื้อน่ะ
ตัวบ่จัก
ก็เดี๋ยวมีเช้ามีแลงใด แม่นบ่
ตัวเลยมะนาว
คือว่าเช้า เช้าเม็ดแลงเม็ดบ่จักบ่
มะนาวตัว
บ่
ไปตัว
จับเลยหั่นน่ะ
คือว่าเช้าเม็ดแลงเม็ดล่ะกะ ตะกี้มันมีสองเม็ดก่อนนอนแม่นบ่
สองเม็ด
ให้กินแต่เม็ดเดียวใด
นี่เม็ดเดียวตอนแรกอะ
นั่นเป็นเด็กโก
พอตอนแรกกินสามเม็ด
โอ้ย กินฮอดสามเม็ด อันนี้น่าจะอยากนอนนะ หนึ่ง สอง มึงได้ไปเบิ่งก่อนเลยซะเด้อ ถ้าแป๊บหนึ่งเด้อ ไปเอาให้ก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ นั่งถ่ายอยู่เด้อ แกกินมาเกี้ยงถ่า
คักแล้ว
แกกินมาเกี้ยงถ่าลูก เอามาเขาเลย
เอาแน่เด้อมะนาวเจ้าเด้อ นั่นตัว เอ้ย
ไม่ใช่นะ
อ่ะ มาเถอะเด้อ เดี๋ยวกูเอาเงินกูเงินก็บ่ได้
ก็ตัดออกแล้วก็สิยัง 3 เม็ดคือเก่า เบิ่งก่อนจักสิจักเม็ด โอ้ พี่น้อง ยาเพิ่น สาวกึ่มเป็นคนจัดการเบิ่งซะ สิไปยากินโลโลเลเลจังได๋
เจอเราเมีย
สอง น่ะ นี่ ตัวนี้
เรื่องกินอะไรก็ใส่ได้
ก่อนนอน ตัวนี้เช้าแลง ตัวนี้ก็เช้า ตัวนี้ก่อนนอนเนาะ เครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ โอ้ ยานี่ทำให้ง่วงซึมพี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนอน เออ มี 3 เม็ดก่อนนอนแม่นความเจ้า ตอนเช้านี่
สองบ่
เออ เช้าสอง แม่นๆ เดี๋ยวข้อยไปหาหมอรอบหน้า ข้อยถามให้ว่าตัดตัวใดออกบ่เด้อ เดี๋ยวข้อยจะไปถามหมอให้รอบหน้า บ่เฮาหยุดโลโลเลเล ยินบ่ กินไปก่อน จนมันผิดสูตรเพิ่น เพิ่นสิตาย ตาย ยาน้องมะนาวพี่น้อง แต่ละเดือนฮอดเดือนสาวกึ่มจั่งเอาไปให้เพิ่นกินเนาะ บ่ปะไว้เบิดโลโลเล เพิ่นสิหลงกันมา มันสิยากเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลคนป่วยโรคจิตเวชเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝาก FC ทุกคนเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวกึ่มเนี่ย เพื่อจะดูแลน้องมะนาวพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ เนาะ คือแบบ FC คอมเมนต์มาตะกี้แล้วว่ายานี่ขาดบ่ได้ โรคจิตเวชนี่ขาดแล้วมันอยากเป็นป่วงเลยเด้ มันอยากไปโลโลเลแบบตายเลยเด้ กินข้าวกันยังมื้อนี้
บ่มีแนวกิน
บ่มีแนวกิน คือบ่ไปหาหน่อไม้หน่อมัน
เอางานเฮือนตู้คำจนค่ำ
ฮะ
เอาไปดินเฮือนตู้คำจนค่ำบ่
โตกะไปอะไร โตกะไปอัน หาหน่อไม้หน่อมัน หาแนวอยู่แนวกินแล้วมื้ออื่นน่ะ ไปหาแนวใดมันสิได้กินได้อยากก็ไปแหละ เคยบอกเลยเด้ ไปหาแนวอยู่แนวกิน นี่ยาแม่เจ้านี่ อันนี้กินก่อนนอนเม็ดหนึ่งตัวนี้ อันนี้กินเช้าเพลแลงมื้อหนึ่งสามเทื่อ ฮะ
จักมื้อไปก้านเขียดดีกว่า
ไปก้านเขียด มื้อแลงนี่ไปโลดแล้วมันจะได้กินเนาะ มันจะบ่มีแนวกิน ไปก้านโลดแล้วมื้อแลง
ไปเจ้าปลาแดงไปอยู่
ไปก้านเขียดบ่ ไปหากินบ่ นี่ ตัวนี้ให้กินนี่ เช้าเพลแลงมื้อหนึ่งสามเทื่อ จื่อบ่ ตัวแผงน้อยนี่ และแผงใหญ่นี่กินมื้อละเม็ดก่อนนอนพอเด้อ เอาถือเอา โอ้ย สิไปก้านเขียดก้านเขิด
กินตามเวลาบ่
เออ
ตัวนี้น่ะกิน
มื้อละเม็ดก่อนนอน
มื้อละเม็ด
เออ คำซื้อก็หลายเติบ
ใจเด้อ
ขอให้ซื้อๆ ไปกินซื่อๆ บ่ให้เสียเงิน ก็ไปหาอะไรกลางเวียงกลางเว้นกะ ไปแต่เช้าๆรถพวมแดดพันออกไปหากินน่ะ สมมุติว่าแดดเชมึง สมมุติคันแดดออกเจ้ากะกลับมาพักผ่อนตอนเช้าๆนี่7 โมงไปหากินโลดเลย
อืม
ลุกไปหากินข้าวป่าพู้นพวมพันแดดออกมันยังพันฮ้อนฮะ
มันน่ะบ่มีได้คนหาเรื่อยบ่มี
สวย มันยัง
เละมันแห้งเอาใหม่นะ
บ่มีนะ มันแห้ง
อืม
ก็โตบ่ไปหาเบิ่งก่อนตัวว่าบ่มีเลย
หาแล้วมื้อน่ะ บ่ได้เขาพอแกงครับ
มันมีหยังในยามนี้เอานอกจากหน่อไม้
ไข่หมูแดง
นี่ตัวก็ไปแย่ไข่มดแดง ลองเบิ่ง ข้องกระปอมเป็นบ่
<laughs> บ่เคยของ
ไปข้องแล้วก็บักเตอชวนบักเตอไปข้องกระปอมเด้อ บัดกินข้าวเฮือนตู้ค่ำได้สิได้กินแต่อยู่เฮือนแม่ตัวน้องตัวได้สิได้กินข้าวซะตัวไปกินผู้เดียวตัว
กินผู้เดียวนะ
เขากินหยังซะเขาน่ะแม่เจ้าน่ะ
จะกินหยังจะเพิ่นหากินหยังอยู่นะเพิ่นอยู่นะ
เราไปหน้ามานี่
อืมเขาก็ไปคือกันน่ะเพิ่นไปลัดไปหับเอาไปกินนั่น
จะ กินหยังเออตู้ค่ำไปเอา
แกงหน่อไม้ อืมแกงหน่อไม้ตำกระปุ้น บักหุ่งตำกระปุ้น
เมียเพิ่นบ่เห็น
อืม
เออ เราก็ไปหน้าอยู่แม่ตัวน่ะ
ไป
อยู่นำบ่ติแล้วแหล้วไปหาอยู่หาอยู่นานเถื่อมีนกมีหนู มีกุ้งมีหอยไปหายิงหาเอาแล้วเนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยจนอยากซอกเนาะ นอนอยู่ห้านก็ซ้ำอยู่เตาอบขนาดบ่ได้ไปไสกะป๊อ ฮ้อนอีหลีหรอ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโพดโพ
แล้วเฮาสิเมื่อยได้บัดนี้
สิเมื่อเลย
อืม
ย่างเมื่อบ่บัดนี้
ย่างเมื่อ
แม่โตคือกล้าให้โตย่างมาผู้เดียว
เป็นหยังเราว่า ไป เบ้หันไปนี่ซะแน่แล้ว
ปกติแหละติ
อืม
ไปก็บ่ได้อยากป่วยหยังเนาะบัดนี้เนาะ สบายเลยเนาะ ตะกี้ไปโชว์เอาสว่างสลายลงไปส่งให้รถโทรเขาบ่ติด
เพิ่นอยู่เพื่อนอยู่เห็นรถเพิ่นอยู่เพื่อนอยู่
รถไผ
รถอันไอ้บาง
กายมาน่ะบ่
อืม
น้องมะนาวเนาะผู้บ่าวโทรมาลิดนั่นอยู่ผู้บ่าว
ว่าใช่ว่าก็ว่าเก็บบ้อง <laughs> ว่า
<laughs> ผัวแค่ว่อง อันนั้นน่ะอันผู้ฝากเงินคือซื้อน้ำอ่างหั่นน่ะบ่
อืมแต่ว่าวันที่3ที่4ผ่าให้อีกแล้วว่ะ ที่3 4ผ่าให้อีกแล้วจะพันแล้ว
บัตรแม่หักได้ซะแม่หักอยู่อเมริกาเดี๋ยวบ่ได้โทรมาบ่อันนำตู้คำน่ะ
บ่ไปโทรมาเลย
เงียบเลยติ
เงียบเลย
อย่าราคาเวียกให้งานบ่ราคาคนเฒ่าคนยังไปเวียกไปงานบ่เนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยคือเฮ็ด FC คอมเมนต์มาว่าน้องมะนาวขี้คร้านซั่นซี่เนาะพี่น้อง ต้องเข้าใจเพิ่นได้อพี่น้องไอ้คนป่วยเนาะพี่น้องเนาะ ป่วยจิตเวชนี่เพิ่นบ่ใส่โซ่คือตะกี้ก็ถือว่าดีเนาะ บ่ใส่โซ่ตะกี้ก็ถือว่าดีที่สุดแหละพี่น้องเอ้ยบุญหลายสายยาวแหละเฮ็ดบุญผู้ใหญ่โอนเงินมาให้ซื้อกินซื้อยากินนะพี่น้องปัวได้ซะมีนะ เพราะว่า FC ว่าเจ้าน่ะขี้คร้าน คอมเมนต์มาขี้คร้านน้องมะนาวนี่ เขาว่า กับแม่เจ้า เขาเลยว่าบ่แม่นขี้คร้าน ลาวบ่สำบาย ลาวก็ดีคือส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะ เจ้าขี้คร้านบ่ซะ
บ่ บ่คร้านปานใด ยามนี้จักสิเฮ็ดหยัง บ่มีเวียกเฮ็ด
ยามนี้เนาะ โอ้ย นั่นแหละยังวะ ถ้าข่อยมีธุรกิจค้าขายหลายแนว จ้างเจ้าไปซะ จ้างเจ้าไปขายซอยซะ ข่อยย่านเจ้าลืมข่อย จักเจ้าสิเฮ็ดเป็นหรือบ่ ขายน้ำปั่นเนาะ พลาดเพราะว่าใส่นมให้บักหลายหนึ่ง ขาดทุนย่อยยับเลยบาด <laughs> อนาคตก่อน คิดก่อน คิดก่อน คันมีแนวสิเฮ็ด สิจ้างน้องมะนาวไปเฮ็ดก่อน จะเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง ทุนยังบ่มีเนาะ เปิดร้านน้ำปั่น ชาไข่หมกไข่มุกบ่เนาะ ข่อยย่านเจ้าไปเลยข่อย
ไปเลยเนาะ
<laughs> ปากเมือกปากมึนเว้าเบิดมื้อตายเด้เนาะ เออ อย่าลืมเด้อ ไปหาอยู่หากินอย่างนี้ล่ะบ่ มื้ออื่นก็ไปหาอยู่หากินเด้อย่างกลับเมือดีๆ ฮอดเฮือนฮอดซานเมือหาแม่ เอ้า เอ้า ย่างเมือจบเจือให้มันฮอดหนเฒ่าหนทาง โอเค คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกึ่มกับน้องมะนาวแหน่ เว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดีน้องมะนาว
สบายดี